สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะ วันนี้ก็มาพบกับบ่าวสอนสายกินอีกเช่นเคยเนาะคลิปนี้บ่าวสอนจะพาพี่น้อง มากินตำ บักหุ่งพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งกับผักสลัดเนาะนี่ ผักสลัดสดๆใหม่ๆจากสวนเลยเนาะ มาพี่น้อง สุดยอดเนาะ ใส่มือพี่น้อง พันกินเลยเนาะ ผักสลัดกรอบๆจากสวนนะนี่ สุดยอดเลยมาพี่น้อง ตำบักหุ่งใส่มะกอกเนาะยามนี้มะกอกหลาย มีผักหอมป้อมนำ สอนบ่ได้ลงคลิปโดนเนาะ เนื่องจากว่า คาเวียกเนี่ยเนาะหรือว่า บ่สำบายเนี่ย ประมาณทิศเกือบทิศหนึ่งเนาะบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บเลยพี่น้อง ตำบักหุ่งเพิ่ม ใส่มะกอก ยามนี้มะกอกหลาย ผักก็หลาย <coughs> ผักก็งาม ใบใหญ่ๆ พันเอาเนาะบ่าวสอนมักกินพัน เครื่องบ่ครบปานใดพี่น้องเอ้ย บ่มีหอย มีหอย มากินกับแห้งแซ่บ นะ คักเลย ใส่มะกอก2หน่วย อยากส้มหน่อยหนึ่ง เพราะว่าบ่าวสอนเอามะขามเปียกใส่น้ำเนี่ย บ่ได้ใส่มะนาวเนาะ มะกอกกับมะขามเปียก ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งก็เป็นอาหารลาวเนาะ อาหารที่แซ่บ <coughs> เมนูเด็ดของ อาหารลาวก็ว่าได้เนาะ จากมีลาบมีก้อยก็มีตำบักหุ่ง ป่นปูป่นปลา แนวแซ่บเมืองลาว ผ่านเลย ไม่รู้สึกอยากตำบักหุ่งเนาะ ตำกินซะ บักหุ่งอยู่โกกอะพี่น้องเลย สะอ่อนผักนะผักก็งามงามเลย <coughs> ผักหอมป้อมผักสลัด กินกับเจียวเพียเด้เนาะ สิค่าขนาดพี่น้องเลย โอ้คำใหญ่ขนาด ใช่พี่น้อง หยดน้ำบริกินตำบักหุ่ง นี่ลองจัดเบิ่ง คักคักคัก กับผักหอมป้อม ถ้ามีข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนมากับนี่แฮ่งแซ่บ <coughs> คักพี่น้องเอ้ย โอ้ หมดบ่นี่ เริ่มอิ่มแล้ว เริ่มอิ่มแล้ว บ่มีตอนปลาแดกเนาะ <laughs> เพราะว่าบ่าวสอนใส่ปลาแดกป่อง ตำเองกินเองพี่น้องเอ้ย แซ่บๆพี่น้องเอ้ย มาถึงคำสุดท้ายไปเนี่ย <coughs> เริ่มอิ่มละ คำสุดท้ายคำใหญ่ๆ รอเนาะ ไปหาหกคำอิ่มทันที มันส้มโพด แต่ก็แซ่บ สุดยอด เนาะเมนูอาหารลาวมีหลากหลายชนิดหลายประเภทพี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเนาะ อันนี้มันเมนูตำบักหุ่งหรือว่าส้มตำอะไรเนาะ ผู้ใดมักผู้ใดอยากผู้ใด บ่เคยกินก็ลองเอาไปเฮ็ดกินไปตำกินเบิ่งเนาะหรือว่าซื้ออยู่ตามร้านตาม หยังก็มีเนาะพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้องวันนี้บ่าวสอนขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ อิ่มแล้ว เริ่มอิ่มแล้วกินผู้เดียวเนาะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่องใหม่ของบ่าวสอนนี่เนาะ บ่าวสอนมีอีกช่องหนึ่งคือช่อง Sorn On Tour Channel เนาะซึ่งเป็นช่องท่องเที่ยวเนาะอันนี้เป็นช่องสายกินเนาะ ผู้ใดมักก็ฝาก ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนี่เด้อเนาะ ตอนนี้ยังบ่มีเมนูเด็ดหยังเนาะก็กินตามภาษาบ้านๆไปก่อนเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนจงอยู่ดีมีแฮงโชคหมานเงินคำร่ำรวยสบายดี